ผลงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประเภท หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อ นวัตกรรมด้านวิธีการพัฒนา ของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 325 กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 32 กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 3 กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ชื่อผลงาน เศรษฐกิจพอเพียง รอบรั้วบ้านเรา
บ้านวังผาหมู่ 7 ตำบลและอำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน มีราษฎรจากหมู่บ้านทุ่งพึ่ง ตำบลทุ่งช้าง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน พร้อมเครือญาติจากอำเภอปัว มาตั้งถิ่นฐานปีพ.ศ. 2480 จนกระทั่งจัดตั้งหมู่บ้านเมื่อปีพ.ศ. 2489 ปัจจุบันมีประชากรจำนวน 108 หลังคาเรือน ประชากรทั้งหมดมี 346 คน การประกอบอาชีพทางการเกษตร เช่น ทำนา ทำสวน ผลไม้ สวนเงาะ สวนส้ม สวนยางพารา ปลูกพืชหลังนาตามฤดูกาล รูปแบบการดำเนินงานในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ 1. การรวมกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรผู้ปลูกเงาะโรงเรียน 2. การรวมกลุ่มผลิตไม้ผลเพื่อการตลาดเช่น ปลูกส้มอินทรีย์และพืชต่างๆ ที่ปลอดสารพิษ 3. การปลูกพืชสวนครัวโดยได้รับการส่งเสริมให้ทำการเกษตรแบบอินทรีย์ใช้ปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพในแปลงพืชสวนครัวและไม้ผล 4. การผลิตปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพใช้ในครัวเรือน 5. การจัดทำโครงการเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง 6. การส่งเสริมการออมในหมู่บ้านจัดตั้งกองทุนออมในหมู่บ้านวังผา
7. การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรได้แก่แยมส้ม 8. การเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงสุกร ไก่ ปลา กบ จิ้งหรีด 9. การส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร
กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 325 ได้เข้ามาร่วมกับหมู่บ้านวังผา เป็นเวลา 3 ปีแล้วครับ ในการเข้ามาพัฒนาคุณภาพชีวิต การเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย อีกทั้งให้ชุมชนมีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็ง และมีชีวิตที่มีความมั่นคง ทั้งในด้านสังคม เศรษฐกิจ วัฒนธรรม และเป็นการป้องกันสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ เข้ามาในชุมชน บ้านวังผาเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ให้คนเข้ามาศึกษาทั้งในอำเภอทุ่งช้างและอำเภอต่างๆของจังหวัดน่าน เพราะคนในชุมชนมีความรู้ และทักษะในการนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันจนประสบผลสำเร็จ
รูปแบบหรือโมเดลการดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แบ่งออกเป็น 9 ส่วนดังนี้ 1. การรวมกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ ร่วมกับสำนักงานความยั่งยืนและพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน เครือเจริญโภคภัณฑ์ ร่วมกับบริษัทสยามแมคโครจำกัด ร่วมกันพัฒนาคุณภาพและเชื่อมโยงตลาดเงาะโรงเรียนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกเงาะ โดยได้นำสินค้าที่จัดส่งจำหน่าย กระจายไปยังห้างสรรพสินค้าแมคโครทุกสาขาในภาคเหนือ 2. การรวมกลุ่มผลผลิตเพื่อการตลาด โดยยึดหลักเกษตรอินทรีย์ หรือผลผลิตอินทรีย์ 100% พัฒนาคุณภาพผลผลิต และเพิ่มบรรจุภัณฑ์ให้กับผลผลิตให้มีความน่าสนใจ สามารถจำหน่ายให้เป็นของฝากแก่นักท่องเที่ยว เป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิต การจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร ผ่านห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ เช่น แมคโคร โลตัส ท็อปมาร์เก็ต ในพื้นที่ 3. การปลูกพืชผักสวนครัว มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในการบำรุงดิน การกำจัดวัชพืช การใช้ปุ๋ยชีวภาพกับผลผลิตให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดสารพิษ 4. การทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ ตามสูตร พด.1 พด.2 พด.3 และพด.7 โดยนำเศษพืชผล เศษใบไม้ เศษอาหาร เข้าสู่กระบวนการย่อยสลายจากจุลินทรีย์ ซึ่งปุ๋ยและน้ำหมักที่ได้เป็นส่วนสำคัญในการเร่งผลผลิต กำจัดศัตรูพืช และบำรุงดิน ทำให้ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการจ้างเก็บขยะมูลฝอย ลดการเผา และลดมลภาวะทางอากาศ อีกทั้งลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยเคมี 5. การจัดทำโครงการเส้นทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง โดยได้รับรางวัลชนะเลิศจากเกษตรอำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน 6. การส่งเสริมการออม และการส่งเสริมการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย แต่ละครัวเรือนได้จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้ว จะทราบถึงกิจการภายในครัวเรือน ทำให้สามารถควบคุมและจัดสรรทรัพยากรของตนเองได้อย่างเหมาะสม 7. การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร การแปรรูปผลผลิตจากส้ม แปรรูปเป็นแยมส้ม และพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้กับผลผลิตให้น่าสนใจ สามารถจำหน่ายให้เป็นของฝากแก่นักท่องเที่ยว เป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิต การจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร ผ่านห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ 8. การเลี้ยงสัตว์ ได้แก่ สุกรขุน สุกรพันธุ์พื้นเมือง ไก่พันธุ์พื้นเมือง ไก่พันธุ์ไข่ ปลา กบ จิ้งหรีด มีการจำหน่ายในชุมชนและชุมชนข้างเคียง 9. การส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร และมีกิจกรรมทางน้ำ เช่น การจิบกาแฟแช่น้ำ แพอาหารลำน้ำน่าน และการให้อาหารปลาอนุรักษ์ เปิดโอกาสให้ทุกคนในชุมชนเป็นเจ้าของธุรกิจ โดยไม่เก็บค่าเช่าที่ และได้นำผลผลิตที่ได้จากไร่สวนมาจำหน่าย เพิ่มรายได้ให้แก่คนในชุมชน
เมื่อปี 2559 หมู่บ้านได้เปิดแหล่งท่องเที่ยว หาดบ้านวังผา ทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น จากการบริการและการขายอาหาร รวมทั้งสินค้าพื้นบ้าน ส่งผลให้ชาวบ้านสามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เริ่มต้นมาจากไป อบรมเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็มาคิดทำปลูกพืชผักสวนครัว เหลือกินก็ขาย พอดีก็ ทำได้ผลสำเร็จ เพราะบ้านเราก็มีน้ำ การอบรมเขาให้ทำปุ๋ยหมัก เราทำปุ๋ย อินทรีย์น้ำด้วย ครับมีคนมาศึกษาดูงานหลายหลายหลายชุดอยู่ ทางเกษตรอำเภอ ทางกรมพัฒนาที่ดินเขต 7เขาเข้ามา ศึกษาดูงาน เพื่อนหมอดินเยอะมาข้างไหนกัน100 กว่าคนนะ